ไหนดูใหม่สิ อืม โอเค ว้าว ได้ ได้หัวเลยนะตรงนี้ ใช้สอง ไหนลองใช้ดู <laughs> โอเค โอ้ นี่ใช้สามหัวใจ ผมเอาไว้เก็บใช้ตอนนี้ดีกว่า ต้องเก็บหัวใจไว้ งั้นแลกหัวใจกับ เขาไปเลย โอเค เน้นแลกหัวใจไปนะ อันนี้แลกไปแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ยังวะ กดไป อ่ะ เอาเทียนไป เอาหัวใจมา ตามนี้นะครับ <laughs> โอเคครับผม ด่านแรกพอ ป่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ได้ ได้ท่าระดับสามมา สาม <laughs> มีเสียงนะ อันนี้สองก็เป็นแบบ อ๋อ เอฟเฟกต์ โอเค ป่ะ ไปต่อ เราต้องเดินทางไปต่อนะ จะถึงประตูสวรรค์แล้วนะตอนนี้ โอเค เข้าไป นี่ครับ คือ เขาบอกว่าสปิริตที่เราช่วยไว้นะนี่ จะได้เป็นปีกตอบแทนมาเห็นไหม นี่ไงคืออย่างนี้แล้วครับผม ช่วยมาสามนะ มีอีกสองที่ผม ที่ผมใส่ไปนะ อีกสองคือผมใส่ไปตั้งแต่แบบตอนที่อยู่ในด่านนะ อ่ะ ปึ๊บ เป็นเท่าไหร่อ่ะ ได้มาสาม ได้มาสามปีกนะ แล้วเราต้องไปเก็บเพิ่มอีก เก็บเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย น่าจะมีอีกปีกหนึ่งดิ ใช่ปะ แสงเหมือนกัน ใช่ปะ ใช่ครับผม โอเค อีกหนึ่งปีก โอเค คือตอนนี้เราผมช่วยไปแล้วหก หกปีกนะ แต่ไม่รู้ว่า เอ็น พี ซี กี่คน หรือหกคนวะ <laughs> เพราะบาง N เพราะบางสปิริต ผมต้องเรียกบางสปิริต อาจจะใช้สาม สามเทียนแดงยังได้นะ สามเทียนอีเดน แต่ถ้าด่านแรกๆที่ผมใช้เมื่อกี้แค่หนึ่ง หนึ่งเทียนอีเดนเองนะ ก็แล้วแต่กันไปปะ ต้องอำลาแล้วสินะ ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกหน่อย โอเค ได้เวลา ระฆังมาแล้วผม ผมน่าจะได้เวลาไปเกิดใหม่แล้ว โอเค ทุกคน ลาก่อน ว้า <laughs> โอเค อ๋อ ตอนนี้เหมือนเราได้ กลับมาเกิดอีกครั้งนะครับผม ซาวนี่แบบซึ้งมาก อืม คือ เพลงซึ้งมากครับ อืม แล้วก็มีเป็น เครดิตนะ เดี๋ยวผมจะดูไปเรื่อยๆนะว่ามีอะไรเพราะ ครั้งแรกอ่ะผมกดข้ามไปนะที่ลงครั้งแรกเลย เดี๋ยวลองดูว่าจะมีอะไรกันไหม มีผู้ผู้ช่วยสร้างนะหลาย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 ชื่อเลย เพลงนี้แบบ บิวมากซึ้งมากครับ อืม อืม โลแกน ริชาร์ดนะ มีหลายคนจริงครับผม เอมเบอร์ เอมเบอร์ ทำไม ทำไมฟอนต์อันนี้แปลก เอมเบอร์คืออะไร <laughs> Power by เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ F Mode Thank you to all beta play อืม บรรเลงดีมาก อย่างที่บอกครับ การลงอีเดนด่านสุดท้าย มันเป็นการเหมือนวนลูปเกมที่เราต้องเล่นไปเรื่อยๆ ต้องมาที่เดิมๆซ้ำๆ เราต้องเอาเทียนอีเดนพวกนี้ ไปยัดใส่ปีกเด็ก และจะได้กับ <laughs> เราต้องปีกเด็ก ปีกเด็กแสงไปยัดใส่ เด็กๆ และเด็กๆก็จะมอบเทียนอีเดนให้กับเรานะ ให้เราเอาไปช่วย สปิริต ทุกคน มาแล้ว ตู้ม อ๋อ อ๋อ เกิดใหม่มาแล้ว โอเค เกิดใหม่พร้อมกับ ปีกเลเวลหกนะหกหรือเจ็ดเนี่ย เวลเจ็ดนะโอเคเป็นไง เรียบร้อยครับ ถือว่าจบ ยาวเลยเนี่ย เรามีแค่เจ็ดนะถ้าเราอยากเข้าอีกเราก็เข้าได้ครับผม แต่อย่างที่ผมบอกแนะนำ เขาแนะนำให้เข้าวันละสัปดาห์เพราะว่า เอออีเดนจะรีรีประตูทุกวัน วันวันอาทิตย์บ่ายสองหรือวันจันทร์บ่ายสองผมไม่แน่ใจเนี่ยแหละประมาณนี้ครับผม สุดท้ายเราต้องเอาเทียนอีเดนนะผม ไปช่วยกับ ให้กับสปิริตทั้งหลายในทุกๆด่านนะ ถ้าเราอยากได้แบบ เขาเรียกไงถ้าเราอยากได้แบบปีก ปีกตอนเกิดเพิ่มเยอะๆอย่างเงี้ยมาถึง ปีกหกปีกห้าเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้ช่วยใครคุณก็เอามาช่วยเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกก็เอามาปลดล็อกปุ๊บ แต่ปลดล็อกตอนนี้เรายังไม่เรายังไม่ได้ปีกนะเราต้องไปเกิดใหม่ก่อนแต่ถ้าเราไปช่วยในด่านอีเดนเราถึงได้ได้ปีกตอนเกิดใหม่แบบที่ผมทำให้ดูนั่นแหละ ว้าวมีคนต่อเทียนด้วย เขาคุยกับใคร <laughs> เขาไม่ได้คุยกับผม โอเคครับผม คลิปยาวมากที่ผมอัดเป็นชั่วโมงเลยเดี๋ยวผมอาจจะแบ่งเป็นสี่ part ไว้แล้วกัน ก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะที่แบบ เผลอเข้ามาดูได้ไงไม่รู้ว่าผมก็ขอให้เล่นเกมนี้แบบสนุกสนานนะผมผมบอกเลยว่า เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบมากดีมาก ถึงแม้บางคนบอกว่าจะน่าเบื่อที่แบบมันต้องกลับมาเล่นวนลูปซ้ำไปซ้ำมาด่านเดิมแต่ผมรู้สึก มันมิตรภาพนะเกมนี้ คือความมิตรภาพความโซเชียลอะไรเงี้ย การที่เราช่วยกันมันสนุกสนานดีถ้าเราแบบมีเพื่อนเล่นนะ ก็ประมาณนี้นะผม ไว้โอกาสหน้าจะพบกับผมในเกมอะไร คลิปอะไรก็มาติดตามรับชมแบบงงๆแล้วกัน คราวนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม แล้วพบกันใหม่ทุกคน สวัสดีครับ